อุ๊ย มีคนโผแซวเพื่อน in love ทีมอุบัติรักเกาะสวรรค์โผแซวพายรินรดา เรียกว่าแท็กทีมแซวเลยจ้า หลังจากอวดหวานคู่เจมมาดูพระอาทิตย์ตกดินกับเดทแรก หลังฝ่ายชายเปิดใจว่าขยับความสัมพันธ์เป็นคนพิเศษแล้ว
นะมันก็เป็นแค่เหมือนการแบบ ตื่นมาวันหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบอากาศมันเปลี่ยน
บอกว่าแฟนด้อมเจมพายวีดหนักกรี๊ดรัวๆเลยละจ้า รวมถึงเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิงก็เช่นกัน เพราะต่างเชียร์คู่นี้กันกระหึ่มโซเชียล ก่อนหน้านี้หนุ่มเจมมาก็ออกมาเผยชัด
ห้าปีที่ผ่านมาที่เราเรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
กับความสัมพันธ์แบบชัดเจนจากใจลูกผู้ชายว่า
มันแบบ ช่วงเวลาที่
อยากสานสัมพันธ์ต่อเพราะฝ่ายหญิง
เสมอ เลยแบบอยากจะ
สาวพายรินรดาเป็นคนที่น่ารักใส่ใจทุกคน
เป็นไปในอนาคตไปทำงานอะไรอย่างนี้
คนจิตใจดีดูแลคนรอบข้างเสมอ และต่อมาทั้งคู่ก็เผยโมเมนต์น่ารัก ควงกันไปสวีทหวานดูพระอาทิตย์ตกดินถึงเกาะสมุย ต่างเสิร์ฟรูปคู่อวนผัดอินสตาแกรมส่วนตัวของทั้งคู่กันยกใหญ่ ด้านสาวพายรินรดาก็อวดรูปคู่ โพสต์ปุ๊บเพื่อนพ้องน้องพี่ แก๊งเดียวกันในละครอุบัติรักเกาะสวรรค์ รวมถึงผู้จัดคุณแก้วก็โผล่มาแซว เช่นกัน พายรินรดานางเอกในเรื่อง ด้วยการเข้ามาคอมเมนต์ว่างุ้ยอุบัติรักเกาะสมุย งานนี้สาวพายก็ออกอาการเขินตอบกลับไปว่าพี่แก้วขอบคุณค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า และด้านน้ำฟ้าธัญภัสร์ก็เช่นกัน ก็เข้ามาชื่นชมความน่ารักบอกว่าน่ารักสุดๆเลยครับ ด้านพายรินรดาก็ตอบกลับไปทันทีว่าขอบคุณครับ และพระเอกของเรื่องอุบัติรักเกาะสวรรค์ อย่างหนุ่มริววชิรวิชญ์ก็เข้ามาแกล้งถามอีกว่ากรี๊ดยังไงครับ ด้านพารินรดาก็ตอบกลับไปแบบเขินๆด้วยอีโมจิหัวเราะ และนั่นคือความน่ารักและชัดเจนของทั้งคู่เจมส์พาย ก็ทำเอาเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆต่างใจฟูไปตามๆกัน เห็นความหวานชัดของทั้งคู่ก็สุขใจมากจ้า ยิ้มแบบไม่หุบกันเลยทีเดียว เรียกว่างานนี้ทะเลเป็นสีชมพูและหวานมากจ้า